ก็เลือกเองรักไทยอะไรอ่ะใส่ชุดไหนขี้่ชุนี้ชอบอีลายดอกอ่ะอนอทะทำยัไงก็ได้ชื่อของหนค่ะชื่อหน่ค่ะชื่อชื่อปูหนค่ะปูอะป้าปูหน่อยเออตางกันนะครับ